พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีบายศรีทูลพระขวัญเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้กองทหารเกียรติยศสามเหล่าทัพถวายความเคารพ ณ ที่นั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ อธิบดีผู้พิพากษาภาคห้า แม่ทัพภาคที่สาม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า รองผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งมีประชาชนชาวเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อชื่นชมพระบารมีด้วยความจงรักภักดี ตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินมีการแสดงรำฟ้อนจากสตรีชาวเชียงใหม่จำนวน เก้าร้อย คนถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยการแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีโบราณของชาวล้านนาอันเป็นการเทิดทูนถวายพระเกียรติแด่พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมใจของปวงพสกนิกรชาวไทยอย่างสูงสุด จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ซึ่งเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์สามพระองค์คือพญามังรายพญางำเมืองและพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประดิษฐานณบริเวณหน้าหอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ อดีตเคยเป็นศาลารัฐบาลมณฑลพายัพ ต่อมาเสด็จเข้าพระพาพิธีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศตรีเจ้าวัฒนันณลำพูนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าแสงตะวันณเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กราบบังคมทูลรายงานความเป็นมาของพิธีบายศรีทูลพระขวัญจัดขึ้นเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเจ้านายฝ่ายเหนือ ห้า สกุลประกอบด้วยสกุลณเชียงใหม่ ณลำพูน ณลำปาง ณน่าน และณเชียงตุง ร่วมกับมูลนิธินวราชดำริ อนุรักษ์ฝ่ายเหนือ และจังหวัดเชียงใหม่ ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกอบพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โอกาสนี้ทอดพระเนตรริ้วขบวนฟ้อนเชิญบายศรีทูลพระขวัญพร้อมเครื่องราชสักการะและพุ่มดอกไม้ของเจ้านายฝ่ายเหนือประกอบด้วยกังสดาลวงกลองชุมขบวนตุงช่อสิบคู่ ฟ้อนเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายชายห้าคู่ ฟ้อนเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายหญิงแปดคู่ ขบวนหัวหมูเครื่องคาวเครื่องหวาน ขบวนเครื่องสักการะล้านนาห้าคู่ ขบวนพานพุ่มดอกไม้ห้าสกุล จากนั้นเจ้าศรีรัตน์ณลำปางร่ายนำคำทูลพระขวัญและนายสนั่นธรรมที่สำนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขับนำคำทูลเชิญพระขวัญพิธีบายศรีสู่ขวัญ อันเป็นวัฒนธรรมโบราณของกลุ่มชนในแถบภูมิภาคลุ่มน้ำโขงมีความเชื่อในเรื่องของขวัญซึ่งสถิตอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิต สำหรับมนุษย์แล้วมีขวัญสถิตอยู่ทั้งหมด สามสิบสอง ขวัญในล้านนาเรียกว่าพิธีฮ้องขวัญหรือพิธีสู่ข้าวเอาขวัญเพื่อเสริมสร้างขวัญให้แข็งแรงและความเป็นสิริมงคลมีเครื่องสักการะที่ใช้ประกอบพิธีสำคัญคือบายศรีเป็นพานบรรจุเครื่องสังเวยให้กับขวัญ ในการจัดพิธีสำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เรียกว่าพิธีบายศรีทูลพระขวัญ ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าวงศักดิ์ณเชียงใหม่ประมุขสายสกุลณเชียงใหม่ผู้แทนของเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายชายอาวุโสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายด้ายพระขวัญผูกข้อพระหัตถ์ขวาและซ้ายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ้าวรเทวีณลำพูนผู้แทนของเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายหญิงอาวุโสเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายด้ายพระขวัญผูกข้อพระหัตถ์ขวาและซ้ายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในอดีตเจ้านายฝ่ายเหนือและประชาชนชาวเชียงใหม่ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตประกอบพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีอาทิเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า พระราชชายาเจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปมณฑลพายัพณพลับพลาหน้าศาลากลางมณฑลพายัพซึ่งปัจจุบันคือบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ และเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรภาคเหนือและเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดเชียงใหม่ครั้งแรกในรัชกาล ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทอดพระเนตรการแสดงชุดเฉลิมราชทศมราชาบรมราชจักรีวงศ์จำนวนสี่ชุดประกอบด้วยปฐมพงษ์วงศ์พิงคนครสารสัมพันธไมตรีทิพย์จักรจักรีวงศ์สายใยรักสองแผ่นดินและร่มฟ้าบารมีทศมราชาบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีที่มีมาแต่โบราณ พิธีบายศรีทูลพระขวัญเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นการจัดขึ้นครั้งแรกในรัชกาลเพื่อความเป็นสิริมงคลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือ ที่ผ่านมานั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคเหนือมาโดยตลอด การจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญเป็นเสมือนเครื่องหมายแห่งการถวายพระเกียรติที่แสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งเจ้านายฝ่ายเหนือและประชาชนชาวเชียงใหม่ได้แสดงออกต่อพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์มาตลอด พระบาทสมเด็จพระเจ้า